Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Yoyond Channel กันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้โยก็ยังอยู่ที่อีสาน วันนี้โยพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดขอนแก่นอำเภอน้ำพอง วันนี้โยจะพาทุกคนมาเที่ยวหาดบางแสน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมถึงเรียกว่าหาดบางแสน ที่อีสานมีทะเลด้วยหรือหรือว่าไง ที่นี่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าริม ริมเขื่อนอุบลรัตน์ เป็นทะเลน้ำจืด ยอดฮิตของคนอีสานในช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงหน้าร้อนนักท่องเที่ยวก็จะมาเล่นน้ำกันที่นี่เยอะมากเลยสำหรับวันนี้โยพาทุกคนมากินข้าวที่หาดบางแสน แล้วก็เราจะไปเล่นน้ำกัน ตามโยมาเลยนะ บรรยากาศที่หาดบางแสนคนเยอะมากค่ะ แล้วก็บรรยากาศดี อากาศที่อีสานช่วงเดือนมีนาแล้วก็เมษา อากาศร้อน ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน และที่นี่บางแสนสองก็ตอบโจทย์พวกเรามากๆเลยค่ะ เพราะว่าสามารถเล่นน้ำคลายร้อนได้ และก็ยังมีบานาน่าโบ๊ทด้วยนะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลย เนื่องจากผ่านจากเทศกาลสงกรานต์แล้วก็เป็นปิดเทอมของ เด็กนักเรียนก็คือไม่ได้ไปโรงเรียน อากาศร้อนครอบครัวก็จะพา เด็กๆมาเล่นน้ำ ที่ เขื่อนอุบลรัตน์หรือหาดบางแสนสองตรงนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้โยขอกินข้าวก่อนเพื่อเพิ่มพลัง อาหารเที่ยงวันนี้คือปลาเผาแล้วก็ตำถาด อืมปลาใหม่ๆสดๆร้อนๆจากเตาเลยค่ะ โอ้ยหิวแล้วแม่ ว้าย พร้อมหรือยังวัยรุ่น หลังจากที่เราเล่นน้ำหายร้อนแล้ว ไปต่อกันค่ะทุกคน พบกับโยอีกครั้งนะคะทุกคนหลังจากที่เราไปเที่ยวบางแสนมาแล้ว แล้วก็ขับรถบนถนนที่จะไป หนองบัวลำพูโนนสังนะคะ เส้นทางหนองบัวลำพูโนนสัง พอดีเราขับรถผ่านเราเห็นรถเยอะจอดเยอะมากเลยที่นี่เราก็เลยมีความสงสัยว่า เอ๊ะเอ๊ะ ที่นี่คืออะไร อ๋อ ที่นี่คือ คุณนายบ้านนานี่เอง เดี๋ยวโยจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ ตามโยมาเลยนะคะทุกคน ไปกันเลยค่ะ อีสานงามหลาย มาม่วนนำกันเด้อจ้า สิพาไปเบิง เดี๋ยวโยจะพาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศที่นี่กันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ว้าว อุ๊ย มีบ้านเป็นหลังเป็นหลังเลย อืม น่ามาพักมากเลย นอกจากจะมีร้านอาหารมีคาเฟ่ ที่นี่ยังมีโฮมสเตย์ ที่พักนี่ไงคะ สวยไหมคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็มีดนตรีสดให้ฟังด้วย สวยมากๆเลย บรรยากาศเย็นสดชื่น ไม่ร้อนเลยค่ะ เข้ามาในที่นี่ หลังจากที่โยพาเดินชมบรรยากาศรอบๆบริเวณที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรดื่มกันสักแก้วดีกว่า ไปกันเลยค่ะทุกคน ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลย นี่คือเมนูของเราเมนูเดิมๆชอบกินคาปูชิโน่เย็น แต่ตอนนี้ บ่ายสี่โมงแล้วนะคะ ไม่เป็นไรคาปูชิโน่เย็นชอบมากเลย เดี๋ยวขอชิมดูก่อนนะ เย็นชื่นใจอร่อยจริงๆ อื เจี๊ยบ
อิหยัง
สั่งเมนูอะไร
บ่รู้
แล้วมันอร่อยไหมอะ
แซ่บอร่อย
อะไรนะ
แซ่บอร่อยแซ่บ
โอ้เย่ที่นี่อีสาน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน บรรยากาศที่อีสานสวยไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าขาวม้า นี่ค่ะ อีสานก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคอีสานนะคะ ก็จะเป็นผ้าผ้าขาวม้า ลายก็จะเป็นลายสี่เหลี่ยม เป็นลายสก๊อตแบบนี้นะคะทุกคน สวยไหม
Oh, you're so funny.
สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวอีสาน ออนซ่อนอีสานมวนคักมวนแหน่มวนหลายๆ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเด้อจ้า